ครับขอโอกาสพระเถรานุเถระ ครับผม ครับ ในโอกาสที่คณะสงฆ์หมู่ใหญ่ เดินทางมาร่วมในพิธีผูกพัทธสีมาของวัดนิวยอร์กธรรมาราม พระเดชพระคุณพระเทพกิติวิมล จึงถือโอกาสนี้ ที่จะ มอบใบตาตั้งผู้ช่วยเจ้าวาดวัดนิวยอร์กธรรมาราม ครับผม ในโอกาสนี้ครับขอ อนุญาต พระเดชพระคุณประธานในพิธีได้อ่านตาตั้ง ผู้ช่วยเจ้าวาด พร้อมเบิกตัว ผู้ได้รับแต่งตั้งเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดเพื่อเข้ารับใบแต่งตั้งครับผม ตาตั้งผู้ช่วยเจ้าวาด ที่ ยี่สิบเอ็ดทับสองห้าหกหก วันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาศัยอำนาจตามความในข้อ หก หมวด สอง แห่งระเบียบบริหารคณะสงฆ์ธรรมยุตในประเทศในต่างประเทศ พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า จึงแต่งตั้งให้พระธีรบุญ ฉายานาถปุญโญ อายุ สี่สิบเจ็ด พรรษา ยี่สิบสาม วิทยฐานะนักธรรมชั้นเอก ม หก ผู้ปฏิบัติศาสนกิจเป็นพระธรรมทูตที่วัดนิวยอร์กธรรมาราม ให้ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดนิวยอร์กธรรมาราม เมืองโคโรนามลรัฐนิวยอร์ก ประเทศสหรัฐอเมริกา มีอำนาจและหน้าที่ตามความในหมวด ห้า แห่งระเบียบบริหารคณะสงฆ์ธรรมยุตในประเทศสหรัฐอเมริกา พระภิกษุสามเณรและคฤหัสถ์ที่อยู่ในวัดดังกล่าวข้างต้น จงอยู่ในโอวาทของผู้ช่วยเจ้าอาวาสที่รับตำแหน่งแล้วนั้น ผู้ซึ่งปฏิบัติการโดยชอบด้วยพระธรรมวินัย กฎระเบียบ กฎมหาเถรสมาคม ข้อบังคับ ระเบียบ หรือคำสั่งคณะสงฆ์ ขอจงถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ในบวรพุทธศาสนาตลอดกาลนาน พระเทพกิติวิมล ประธานกรรมการบริหารคณะสงฆ์ธรรมยุตในประเทศสหรัฐอเมริกา
ชยันโต โพธิยาโมเล สักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโย โหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปัตโตปโมทติสุนัขขัตตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยตังพระมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานรพันตเต ปทักขิเน
ครับผมนิมนต์ครับ
โยมไปฉันเพล นิมนต์ไป